กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้นะครับเรื่องราวของการสนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยนะครับโดยกลุ่มวังขนายเขามีแนวทางในการช่วยเหลือและก็สนับสนุนอย่างไรบ้าง ตอนนี้ครับผมอยู่กับผอ.ทัศน์สัญชัยผู้อำนวยการฝ่ายจัดหาอ้อยครับสวัสดีครับผอ.ครับ
ครับสวัสดีครับ
ทางกลุ่มวังขนายมีการสนับสนุนเกษตรกรอย่างไรบ้างครับ
ทางกลุ่มวังขนายเนี่ยจริงๆแล้วมีการสนับสนุนเกษตรกรคือเราเองเนี่ยเดิมนะครับเดิมเกษตรกรทั่วไปเนี่ยการปลูกอ้อยจะ
ครับ
แบบรุ่นต่อรุ่นกันมาหรือเรียนรู้กับเพื่อนฝูงมาหรือปู่ย่าตายายมานะครับ
ครับ คือเรียนรู้ตกทอดกันมา
ตกทอดกันมาครับ
ครับ
เช่นเอาลำอ้อยมาปลูก
ครับ
นะครับเอาท่อนอ้อยมาปลูก นะครับซึ่งลำอ้อยท่อนอ้อยบางครั้งก็ การปลูกเนี่ยเปอร์เซ็นต์การงอกก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะประมาณ
ครับ
70% 60% ก็แล้วแต่พันธุ์อ้อยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าอย่างกลุ่มวังขนายเราเนี่ยที่เอามานะครับเราอยากจะให้รู้ว่า กระบวนการ ขยายพันธุ์เนี่ยหมายความว่า ส่งเสริมตัวนี้เนี่ยเราใช้การปลูกอ้อยสู่100 ตันต่อไร่เนี่ย
ครับ
เราใช้ข้อตาอ้อยนะฮะ ข้อตาอ้อยมาปลูกไอ้นั่นตัวหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกลุ่มวังขนายเองเนี่ย ได้นำเทคโนโลยี
ครับ
ระบบการใช้น้ำพุเตี้ยตัวหนึ่งนะฮะมาจากประเทศจีนนะครับตัวนี้ก็เรากลุ่มวังขนายเองคือได้มองนะครับว่าประเทศจีนเขาใช้นี่ถูกต้องอย่างไรเช่นยกตัวอย่างว่า
ครับ
อ้อยถ้า ให้น้ำทั่วๆไปเนี่ย
ครับ
จะอ้วนข้อจะสั้น
ครับ
ข้ออ้อยนะฮะ
ครับ
ก็ถือว่ายังยิวต่อไร่ยังไม่ดี แต่ว่าเมื่อเราไปดูของประเทศจีนแล้วนะครับเขาใช้แบบฝน
ครับ
นะฮะน้ำพุเตี้ยเหมือนฝนนะฮะ ซึ่งอ้อยเองเนี่ยถ้าโดนปริมาณน้ำฝนที่สม่ำเสมอทั่วๆกระจายกันไปเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่าบ้านเราภาษาชาวบ้านคืออ้อยจะพุ่งพุ่งดีคือข้อจะยาวย่างปล้องดีมาก
ครับ
นะครับเพราะเดือนนึงก็แค่3ปล้องเอง มันจะยึดปล้องได้ดีเพราะฉะนั้นน้ำหนักของอ้อยก็จะดี
ครับ
จุดนี้เองกลุ่มวังขนายเราคือ
เป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับเกษตรกรเลย
ไปมอง เกษตรกรเลยกลุ่มวังขนายเองก็คือได้ทำแปลงทดลอง
ครับ
ในกลุ่มเรา4กลุ่มโรงงานตามนโยบายที่อย่างเคร่งครัดที่แท้จริง
ครับ
นะครับอันนี้ก็ เกษตรกรอยู่ใกล้กลุ่มโรงงานใดที่สนใจก็ไปแจ้งโรงงานนั้นๆกลุ่มวังขนายก็ยินดีฝึกอบรมให้แล้วก็สาธิตจริงๆนำกลับบ้านไปดูจริงๆ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ไปทดลองดูก่อนว่าโอเคชอบไหมได้ผลไหม
ครับ
ถ้าชอบได้ผลก็ พันธุ์อ้อยจะชอบแบบไหนอะไรเราจะแนะนำทุกอย่างเพราะพันธุ์อ้อยแต่ละภาคไม่เหมือนกันนะครับ
อืม อืมคือแตกต่างกันแต่ละพื้นที่นั่นเอง
แต่ละพื้นที่นั้นเองครับพันธุ์อ้อย
ครับอย่างนี้ข้อดีของการที่เกษตรกรจะเลือกเข้ากลุ่มของวังขนายเนี่ยคืออะไรบ้างฮะ
ครับ ข้อดีของ ก็คือเรื่องของการที่ว่าความพร้อมของเกษตรกรเองล่ะ
อืม ครับ
ที่จิตใจว่าอ๋อ จะเข้ามาในกลุ่ม ในเวลาเข้ามาอบรมแต่ละชุด แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ
อืม ครับ
จุดนี้เองก็คือเกษตรกรต้อง เขาเรียกว่าต้องหัวก้าวหน้าต้องมีความคิดที่แปลกจากเขานะครับ
อืม ครับ ครับครับ
ให้มองเรื่องของ งานการปลูกอ้อยเนี่ยแบบโบราณกับแบบเดิมหรือทันสมัยกว่าเดิมตรงนี้เราเรียกว่านวัตกรรมนะฮะ
ครับ อืม ครับผม
เป็นกระบวนการสร้างรากของกลุ่มวังขนาย
อืม ครับ
อันนี้คือ innovation หรืออะไรต่างๆที่เรียกนะฮะเราถือว่าจุดนี้เองฮะเป็นจุดที่เกิดประกาย
ครับ
ในเรื่องการใช้ เขาเรียกว่าลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มผลผลิต
อืม ครับ
เราก็สามารถเข้า AEC 2558 ได้นะครับในอีก3ปีข้างหน้าอันนี้คือการเพิ่มผลผลิตของเกษตรกร
อืม ครับ อืม ครับผม
เราถือว่าเราพร้อมนะฮะในกลุ่มเรา
อืม
ที่จะเข้าในระบบ AEC
ครับผม
นะครับประชาคมอาเซียน
ครับผมฉะนั้นเกษตรกรก็มั่นใจได้เลยนะฮะว่าสำหรับใครนะครับเป็นเกษตรกรผู้ปลูกอ้อย
นะครับ ครับ ครับ
นะครับก็สามารถเข้ากลุ่มของทางวังขนายนี่แหละนะฮะมีการถ่ายทอดในส่วนของเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องนั่นเองอะไรใหม่ๆเนี่ยเราถ่ายทอดให้กับเกษตรกรเลย
ครับได้ ครับ ครับ ครับผม
นะครับและนี่ก็คือเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นนะครับของทางกลุ่มวังขนายที่มอบสิ่งต่างดีๆเหล่านี้นะฮะให้กับเกษตรกรนั่นเองครับในครั้งต่อไปครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูการเตรียมดิน
ครับ
นะฮะอย่างการเตรียมดินก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับกว่าพืชผลของเราจะเจริญงอกงามอยู่กับดินนี่แหละจะสำคัญอย่างไรติดตามในครั้งต่อไปก็แล้วกันครับสำหรับวันนี้ผมและผอ.ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดี
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 080-550-4888